สวัสดีวันเช้าเช้ายามเช้าอากาศดีๆค่ะ บ้านคิงตันวูดดี้กับจูเนียร์ค่ะ สามพี่น้องต่างสายพันธุ์ แน่นอนวันนี้แม่จะพาเด็กๆออกไปเดินอีกแล้ว ดูสิคะ ตั้งแต่งูเข้าบ้านเราแม่ไม่กล้าเปิดประตูหน้าต่างไว้เลย แล้วก็ไม่กล้าปล่อยเด็กๆออกไว้เวลาที่แม่ไม่อยู่บ้าน ต้องขังไว้ในบ้าน แล้วก็ไปไหนแม่ไหนไม่นานแม่ก็จะ
หยุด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 ไม่เอาลูกพอ
รีบกลับ มาเปิดประตูให้ ดูค่ะ ดูความดื้อของเด็กๆสามตัวบ้านเรานี่ วันนี้แม่จะเลือกพี่คิงตันออกไปเดินคนเดียวนะคะ เพราะว่าออกไปพร้อมกันวุ่นวายมากเลย กลัวรถ กลัววูดดี้วิ่งตามรถคันอื่นไป แต่รถเขาเขาจะชะลอค่ะ แถวบ้านเรานี่เขาจะรู้จักกันหมด แต่วูดดี้ชอบตาม ถ้ามีรถคนที่รู้จักวูดดี้ก็จะวิ่งตามเขาออกไปข้างนอกเลย แม่ตามไม่ไม่ทัน <laughs> กลัวจะตามไม่ทัน ดูพี่คิงตันได้หมอนข้างใบยาวมาอีกแล้วค่ะทุกคน หมอนข้างใบนี้คงจะเป็นของเล่นของเด็กๆไปแล้ว วันนี้แม่เลือกพี่คิงตันไปตัวเดียวนะคะ กว่าจะออกจากบ้านได้นี่บ้านแทบวุ่นวายแทบแตกเลยค่ะทุกคน ดู เจ้าจูเนียร์เห่าเสียงดังสุดๆเลย วุ่นวายมาก กว่าแม่จะหลุดวงล้อมของวูดดี้กับจูเนียร์ออกไปได้เนี่ย ทั้งเสียงเห่า เสียงตื่นเต้นดีใจ วุ่นวายสุดๆ เจ้าสามพี่น้อง สุดท้ายพี่คิงตันก็ได้ออกไปสูดอากาศแบบสงบ เดินช้าๆ ผ่อนคลายสุดๆวันนี้ ไม่มีน้องมากวน พี่คิงตันบอก โลกทั้งใบเป็นของคิงตันแล้ว วันนี้ไม่มีน้องมากวน
คาบลูก
ถ้าใครชอบสามพี่น้องตามสายพันธุ์อย่าลืมกดไลค์
พูดคาบจริง
กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
ขี้วัวนะ